สวัสดีค่ะ มาพบกับเจี๊ยบนะคะ วันนี้เจี๊ยบจะมาพูดถึงราศีลัคนาราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกก็จะมีรูปอักษรเป็นรูปแมงป่องนั่นเองนั่นค่ะ คือรูปสกอร์เปียนค่ะ แล้วก็ เจี๊ยบจะพูดถึงภาพรวมๆของคนเกิดราศีพิจิกนะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ตอนนี้งานการเริ่มจะดีขึ้นมากแล้วค่ะ มีความสบายใจในเรื่องหน้าที่การงานมากขึ้นแล้วนะคะ จากเดือนที่แล้วนะคะ มีเรื่องติดขัดเอกสาร มีเรื่องอไม่สบายใจกับเพื่อนร่วมงาน มีเรื่องเกี่ยวกับหัวหน้างานสั่งงานเยอะนะคะ อาจจะมีการงอนๆกันนะคะ แต่เดือนตุลาเข้าตุลาวันที่หนึ่งนะคะ ราศีพิจิกก็จะเริ่มมีงานขึ้น มีงานทำมากขึ้น แล้วการถึงว่าการที่มีงานมากขึ้น นั่นก็คือสื่อความหมายว่าคุณจะมีเงินเพิ่มมากขึ้นตามลำดับไปด้วยนะคะ นั่นก็คือว่างานดีเงินดีเหมือนกันนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าราศีพิจิกเป็นราศีที่มีเสน่ห์มากนะคะ เป็นราศีที่ชอบความลึกลับ เป็นราศีที่แบบว่าทำให้ราศีอื่น อยากเข้ามาค้นหาราศีพิจิกนะคะ แล้วเขาก็เป็นราศีที่มีความมีความเสน่ห์ในตัวนะคะ มีความเสน่ห์ในตัว มีความน่ารักในตัวนะคะ มีความกระฉับกระเฉง ถ้าเกิดเขาแบบว่าเขาทำตัวแบบ ลึกลับ เขาก็จะทำให้ตัวลึกลับให้สุดโต่งเลยนะคะ แบบอืมออกนอกจากราศีอื่นเลยนะคะอ่าแล้วเขาก็ มีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนนะคะ มีความรักโดดเด่นมากเลยนะคะ เป็นราชาโชคนะคะ แต่แต่นะคะให้ระวังประมาณสิ้นเดือนนี้นะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วอาจจะมีปากเสียงกับคู่ครองเล็กๆน้อยๆนะคะ เรื่องการสื่อสารไม่เข้าใจกัน เรื่องน้อยใจนะคะ แต่ไม่มีปัญหามากนะคะ ไม่ถึงกับขั้นทะเลาะเบาะแว้งกันแน่นอนค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดคนที่โสดนะคะ ก็จะพบ เด็กถ้ากับถ้าเกิดเด็กนะคะ ก็จะเด็กกว่าประมาณสักห้าปีเลยนะคะ จะอายุต่างกับเรานะคะ ถ้าเป็น คนอายุมากก็จะอายุมากกว่าเป็นสิบปีเลยนะคะ แต่รับรองสิ้นเดือนนี้นะคะ คุณจะได้พบรักกับเด็กต่างวัยหรือว่าคนก่อนวัยถ้าเกิดเป็นคนโสดนะคะ แต่ถ้าเกิดคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ให้ระวังเรื่องอ่าเรื่องการคุยการพูดการสื่อสารไม่เข้าใจนะคะ แต่เรื่องรับรองว่าต้นเดือนนี้นะคะ คุณมีงานเพิ่มมากขึ้นแน่นอนค่ะ แล้วถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณมีงานเพิ่มมากขึ้น นั่นหมายถึงว่าดวงดวงคุณจะดีขึ้น หมายถึงว่าเงินจะเข้ามาในกระเป๋านะคะ แล้ววันนี้นะคะ เจี๊ยบก็จะมาพูดถึงราศีอ่า พิจิกนะคะ เป็นราศีแมงป่องนะคะ หรือว่าสกอร์เปียนเองนะคะ อย่างนั้นเจี๊ยบไปก่อนนะคะ โชคดีนะคะ ราศีพิจิก สวัสดีค่ะ